กะทกรกป่าครับ กะทกรกป่ายอดมันกินได้นะครับนี่ที่ผมเก็บไปต้มวันนั้น ที่ผมบอกว่าที่ผมเรียกว่า <laughs> เด็กๆผมเรียกว่าลูกเงาะป่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าลูกมันสุก สีเหลืองๆนะครับ กินได้นะครับ กินได้ตอนเด็กๆผมเห็นนกมันกิน ผมก็เลยกิน เพราะว่าผู้ใหญ่เขาบอกว่ากินได้ ตอนเด็กๆนะครับ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคความดัน ผมก็จำ คนเฒ่าคนแก่มาแล้วผมก็มา เก็บกินเจอที่ไหนผมก็เก็บไปต้มกิน เห็นว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็อายุมากแล้วมันก็มีประโยชน์นะครับ แก้โรคความดันได้ มีเยอะนะครับมีเยอะ เดี๋ยวผมก็เก็บไปต้มกินกับน้ำพริก ผมชอบครับ ผักแบบนี้กะทกรกป่าครับ <laughs> หรือที่ผม